สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมารีวิวสบู่ตัวนี้นะคะเมจิกไวท์ผิวขาว เร่งผิวขาวนะคะ ตัวนี้ ไม่ต้องรอช้านะคะ เรามาฟอกกันเลย นี่นะคะ ขนาดมันจะขนาดนี้ ราคาก้อนละ60 บาทนะคะ ไปถูกันเลย รับสมัครตัวแทนจำหน่าย จำนวนมากนะคะ สั่งซื้อได้ที่ inbox เลยนะคะ เนี่ยค่ะฟอกเลยนะคะ ตรงไหนดำๆค่ะ โอเคนะคะ พอเราฟอกเสร็จแล้ว ได้เวลาที่เรากำหนดแล้วนะคะ แล้วเราก็ จะล้างออกกัน นะคะ นี่ ฟอกก็ไม่ฟอกนะคะ โอเค แล้วเราจะมาล้างกันนะคะ ก้อนละ60 บาทนะคะ สั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยค่ะ วันนี้อาจจะมารีวิวแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย